สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฤกษ์งามยามดี
วันนี้
เจมมาออกรถครับนี้จะมีไม่ได้เรายังไม่ลงมือทำรถคันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของเจมส์ครับนี้ไม่ได้เป็นการอวดแต่อย่างใดทำคลิปเพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับใครหลายๆคนวันนี้จะสำเร็จไม่ได้เรายังไม่ลงมือทำนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานต่างๆ
วัน ถ้า ครับ คลิปครับ เจม วันครับ ถ้า ครับ หรือ
ที่เราทำอยู่ ถ้าเราตั้งใจทำแล้วเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับเจมโชคดีที่มีครอบครัว
ถ้า เจม ครับ
support รอบข้างที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีสำคัญ
พอร์ต และ ที่
FC ทุกคนครับทำให้เจมมีวันนี้
ถึง
มาที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถามพี่ๆได้เลย มีใครดูหนูบ้างไหมครับ โตโยต้าเขารักจอเจมส์นะจ๊ะ ก็เลยต้องมาออกที่นี่
แฟนพันธุ์แท้นะคะ
ขอบคุณ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
วันนี้เจมไว้ใจทางโตโยต้ารินกิจสยามพิดูแลเรื่องรถวันนี้ครับที่เจมเลือกคือพี่เบียร์พี่เบียร์ดูแลดีมากครับและที่สำคัญผู้จัดการที่นี่น่ารักทุกคนรวมถึงพี่ๆพนักงานทุกที่คอยดูแลและต้อนรับเป็นอย่างดีครับครอบครัวใหญ่ของเจมมากันเต็มเลยมีแต่รอยยิ้มเปลี่ยนไปด้วยการแสดงความยินดีพี่ๆทีมงานโตโยต้าทุกคนรถที่เจมโตโยต้ายาริสครอส2024
จิต เซลครับ ครับ ผมผู้จัด ครับ คน วันนี้ ทุกคน เต็ม และพี่ ครับออก
ครับตัวจริงสวยมากขนาดกลางพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปครับฟังก์ชันดีสวยงามถูกใจครับผลที่เปลี่ยนใหม่เจมต้องเดินทางไกลถ่ายงานรีวิวต่างๆร้องเพลงบางทีต้องมีเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถครับเลยเลือกและจำที่จะต้องหาที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมครับอื่นเลยเจมต้องขอขอบคุณครอบครัวคนรอบข้างรวมถึง
ครับ ครับ ดี ครับ สวย ครับ เพราะ ไป งานร้องเพลง ครับ เป็น ก่อนครับ และ รวม
FC จอเจมทุกคนคนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญกับเจมอันนี้คือพี่กิตครับทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับน้องบอกว่าคนนี้ผู้อยู่เบื้องหลังหลาย
ทุก ครับ มา ต้อง เป็น
ๆ เรื่องครับ
เฮงๆรวยๆนะเดินทางปลอดภัยมีงานการเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่หวังไว้ด้วยยินดีด้วยเฮียดีใจกับหนูมากๆเลยนะครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับเอานะ
ถึงเวลาแล้วครับต้องให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตขึ้นรถเอาฤกษ์เอาชัยสิ่งดีๆขึ้นรถภาพนี้แล้วรู้สึกตื้นตันใจมากครับทุกคนสัมผัสได้เลยพ่อกับแม่ดีใจมากแค่ไหนที่เขาได้เห็นลูกชายสิ่งที่เขาอยากได้ต่อยอดในกิจการต่างๆจะเกิดขึ้นมาไม่ได้สองท่านนี้ครับคนดูตื่นเต้นและดีใจกันทุกคนเลยขี่ปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ
ที่ต้อง ได้ นำ เห็น เจม ว่า ในวัน ได้ เพื่อ ทุกอย่าง ถ้าไม่มี ทุก ครับ
ใครที่สนใจออกก็ลองที่โตโยต้า
รถ อลินกิจสยามพิจิตร
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนแล้วกันนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
และช่วงเวลาที่ไม่อยากให้เกิดเจมต้องให้รถคันเก่ากับคนอื่นไปครับคนที่นำไปดูแลต่อคือพี่สาวญาติของเจมนี่เองครับที่ไม่ได้ส่งต่อให้คนอื่นไกลเป็นญาติพี่น้องกันครับ
ก็มาถึง สำหรับ ก็คือ โชคดี แต่
รถคันเก่าของเจมส์นะครับ ก็จะมาอยู่กับบ้านป้าก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับ ไม่ได้ไปอยู่กับคนอื่นแต่ก็คืออยู่ในครอบครัวแล้วก็ญาติกันเองนะครับ
ใช่
ก็ต้องส่งต่อรถคันนี้ให้กับคุณป้านะครับ นี่ป้าตุนะครับ นี่ครับขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเหมือนกันนะครับ
โอเค
หลังจากส่งมอบรถเสร็จแล้วให้ขวัญถุงขึ้นรถใหม่ครับป้าตูมากๆนะครับเวลาที่บีบหัวใจก็มาถึงครับวันนี้เจมจะไม่มีโอกาสได้ขับรถคันนี้อีกแล้วโชคดีที่อยู่กับญาติตลอด 6 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเจออะไรเรื่องร้ายแรงเลยครับขี่ปลอดภัยเงินขนทองได้ดีมาโดยตลอดวันนี้ถึงเวลาต้องจากน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นความรู้สึกผูกพันเจมรักรถมากดูแลรถอย่างดีมาโดยตลอดไม่อยากจะต้องเสียเขาไปครับเจมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ให้ทุกคน
ป้าก็ ขอบคุณ ช่วง ครับ แต่ยัง ครับ เจมมา ครับ ขน ได้ ตลอด กันครับ มา เพราะครับ ดู ก็ เอาเป็นว่า และอยากให้
support เจมตลอดไปนะครับจอเจม
ฝาก
Channel ไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคนมีฝันทุกคนนะครับ
และ